ทุกคนครับช่วยผมด้วยผมไปเจออะไรเนี่ย ทำไมคนเขายืนอยู่นี่เนี่ย เฮ้ย ยืนอยู่ ฟัง เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยยังไงวะ อ้าวเฮ้ย กิสมันจากไหนอะ ทุกคนช่วยผมด้วยมันแปลกมากเลยอะ แต่เกสคนนี้มันไม่มีอยู่ในนี้นะ เนี่ย นี่ แล้วนี่คือใคร เกสเหรอ เดี๋ยวลองต่อยสิ เดี๋ยว ถ่ายรูปเลย เฮ้ยเดี๋ยวกะว่าจะรายงานแล้วเนี่ย ด่วนเลย งานมันเข้าแล้วไงเจอเกสทุกคนช่วยด้วย